เอื้อยซื้อใหม่เนาะ
บ่
สบายดีทุกคนมื้อนี้มาหากินพี่น้อง หลังจากที่งานแต่งแล้วแล้ว
มาหา หาปลา
มาหาปลาปลากับปลาน้องเก่าละที่เฮามื้องานคอนั่นแหละ
สบายดี
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
เห็นเห็นปลามื้อนั้นหลายแล้วมื้อนี้ก็เลยมาตึกอีกพี่น้องอันบ่ก็มาซื้อปลา เฮาว่าหลังจากงานแต่งแล้วแล้วเฮาสิเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเฮ็ดบุญแบบน้อยๆเขาเอิ้นว่า เฮ็ดสังฆทานพาข้าวอะนะทุกคน ขออนุโมทนาสาธุบุญนะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดบุญแล้วคือมาเอาปลาว่าสิขาปลาอีกแล้วพี่น้องจะทำมาเด้อเจ้าของน้องเขาเจ้ายังสีเขาอยู่โลเท่าใดก็ปลานะ
โลละสหพันกีบ
โลละเซาหาก็ประมาณเจ็ดสิบบาทนี่แหละประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาทนี่แหละประมาณนี้แหละเนาะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะมื้อนี้เห็นปลาคอใหญ่มันโดดเทิงอยู่ ปาดหลังจากงานแต่งแล้วพี่น้องก็เพลียเนาะประมาณ มื้อหนึ่งสองมื้อมื้อนี้มื้อที่สามทุกคนปกติแล้วล่ะแบบนี้นะนอนนี่แบบโอ้ย
จะบ่อยากลูกบ่
แทบสิบ่อยากตื่นเลยนอนม่วนเดี๋ยวนี้ก็ยังนอนม่วนอยู่
ที่ก็นอนบ่อยากลุกอยู่แล้วบ่
นอนแบบโต โตหนักไปเลยนะหัวนี่แบบแทบสิบ่อยากออกจากหมอนเลยมันนอนสบายแฮงทุกคน
ก็จะบ่อยู่แล้ว
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ทุกคน
ถึกเบ็ดนะ ถึกเบ็ดบ่อยู่อีหลีตอนนี้
จับไม่ไป พอมันจังไปเนาะถึงเบ็ดยามใดก็
ถึกเบ็ดบ่อยู่
ส่ำต่อแปรบ่ได้ อะโอ้ยใบตองหน่อยโพด
มันสิใส่ใช้โฟมมันหน่อยโพด
พูดได้ <laughs> ใส่ถุงยางนั่นแปะ จะแปะยางปลา
มันดีดขาดพูดปัดเดียว
ปิ่นปุ๊บโอ้
ปลาได้
สลัด
เอาจับปลาได้
ตึกซิดเบ็ดจนเมื่อยทุกคนบ่ถือ
เอาจับปลาได้
ไป
จับไปตรงยาง
<laughs> ตัวหนึ่งก็ประมาณโลปลายแหละเนี่ยเอาไว้กองโพมพุ่น กองโพนนสะพรพุ่นหนักเก็บปลาปลาบอกก็ได้ปลานนจันทร์ทุกคน โอ้ย กำลังถ่ายคลิป
แหขาด
โอ้แหขาด
ขาดบ่
อาโกยแห
มันนั่นสิหามันอยู่เบ็ดเนาะ
โอ้
แฮมันยังบ่อยู่
แหอีพ่อบ่ อาโกย โอ้ตัวที่สามตัวที่สามของโลกทุกคน
เหยียบไปแล้วกัน เบิ่งอยู่บ่แหขาด
ใช่เบิ่งดูหาตัวมันหลุดไปนะ ปลายังก่อนหน่อยๆนะ ปลาดุก
จีนบ่ จีนหน่อย
ใช่เบิ่งดูมันขาด
อยู่ไสวะ
ตัวปลาไปนะ
นี่ปานอาจารย์ใหญ่เฮ็ด แม่นบ่
เดี๋ยวมันตึกปลาเลยมันตึกปลา
ปลานะบางอันเขาซื้อบางเจ้ามาก็โตบ่ใหญ่เนาะมันเป็นน้ำมันพันปลาอยู่เกาะโตมันบ่ใหญ่นะ
บ่เห็นซ้ำหม้องมันขาดนะจนอยากล้มหัวพู้นแหละ
จนจากลมหัวคนเฮ็ดอันนี้เขาบ่ได้กล้าจับแต่นี่
เบิ่ง แล้วตึกได้ตัวหนึ่งบ่นะหั่นน่ะ
มันเป็นปลาตัวที่มันออกแห่เจ้าเหรอ
จิตขี้ตมมาใส่ข่อยได้เว้ยนั่นนั่นเจ้าสิลงสิลงน้ำปลานั่นเปื้อนจนได้
มันปัก
ของไอ้เต้าได้ก็ตัวใหญ่บ่
จำกันเด้นะ
จำกัน
ป๊าดเถอะ
ตัวมันออกแห่เจ้าเหรอพระเจ้าของว่ามันจะมันหนีขึ้นอยู่เทิง
มันออกแฮแล้วมันไปหาลี่ผักใจผักกายเท่านั้น
บังเอิญผัด มีโจรมาเอา
นี่หน่อไม้อยู่นั่น
ใส่กุ้งน้ำลาย ใส่อุ้ยปลามีแต่ปลาจีนหน่อยเนาะ
ออกออกออกคือว่าบ่ได้ว่าคือฟูงมันลอยมา
อุ้ย มันเป็นพุงเนาะปลาเนี่ยอยู่นะ
มัน
ปลา
เบิ่งดูเอาเบิ่งดู
เรือก่อน <laughs> หลายอีหลีหลอกปุ้ย โอ้
เห็นเป้าแฮน่ะยังติดอยู่
เดี๋ยวจะเสียหายมันกิวเบ็ดเนาะ
แขจนขาด
เฮาซื้อหัวอาหารมาปล่อยมาเลี้ยงก็ยังบ่ใหญ่
แฮก
มันถือพันใหญ่บ่นี่นะเรือจังไดป้าติปลานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดู
มันบ่เป็นเป็นเอาตีนมา
อืม
ลงน้ำโอ้
แห้งเลยแล้วเนาะ
ต้นใหญ่แฮง
ซอยจับ
ดี กินดิบนะ
น้องเอาจะเหนื่อยได้
จับมัน
โอ้มีกระสอบใส่เนาะ อย่างมันปลามันเด็กไปก่อนให้มันกินขอละลายมันจึงจับให้
อืม
ให้กระสอบเขาบ่ได้ซื้อมานำ มันบ่มีกระสอบ
กระสอบอยู่เทิงเงินแล้วผู้ ไป ไปเลย ขาดเลี่ยแล้ว
ก็มันถือกินมันจับได้ดอก
อยู่ห้องซีแล้วผู้ ร้อยขี่รถกับแป๊วกระสอบด้วยร้อยคันที่คันอย่างร้อย
เออไอ้เราขอไปไงไปไง
ไอ้เต้าปลาใหญ่บ่ไอ้เต้า ว้าดผู้อยู่เทิงนะหลุ่นมวนกับผู้อยู่ลุ่มอีกปลานนจันทร์จากโตแล้วปลานนจันทร์ใหญ่นะสี่โตบ่
ตามตัว
สามโต ไปทุกคนไปทาลุ่นปลาลุ่นปลาลุ่นปลาอยู่พุ่น ตัวเจ้าปลาใหญ่บ่จากตัว ปลาใหญ่บ่ แดดร้อนแฮงทุกคนมื้อนี้ก็สิกลางคำเจ้า
เอาไปตัวนึงแล้ว
ใส่
ไล่ขนาด
เบิ่งอันอันกองเชียร์นะ กองเชียร์
แฮอันนี้บ่มีขา แฮไฟ
มีคนอยู่อยู่
มือนี่ตาเตามามือนี่มือน่ะบ่ได้พอโต ไปปีนแห่เฮาอยู่
<laughs> บนหนึ่งนะไหลถึงแฮ ตัวนี้นะพอดีงามตัวนี้นะ
เราเราไปเอากระสอบ อย่าพาจะดึงเลย
สี่โตละปานนจันทร์ใหญ่มัน
บ่ฮอดดอกตัวละโลตัวนี้ ประมาณหาขีด
อ้าวโอ้ย
ไวกันน่ะ ไวเลยเนาะ คือน่าจะเอาไปเป็นนักกีฬาทีมชาติ
บ่ได้ถ่ายมุมกว้างก็เลยบ่เห็นสลอยเหยียบปลา
มาหิวมากพี่ว่าไปเอากระสอบปะ
อ่ะไอ้สิจับให้ ดื้อเด้อ มีแต่เลือดมัน
คือแบบอยากสิแบบกระสอบ
มาแข่งกันดูใครจะตัวใหญ่กว่ากัน โอ้ มันปลาคอใหญ่บ่
กันไง
โอ้โหมันหลัก
เอาคืนเนาะอันนี้ลูกมัน
<laughs> มีสองแบบเนาะตัวใหญ่กับตัวน้อยเอามาแลกกันดู
ลูกมันอันนี้
เออตัวน้อยตัวนี้
บ่น้อยสำหรับบ้านเฮาแต่ว่าน้อยสำหรับน้อง
บ้านเฮานี่ใหญ่ได้สำห้องบกนะทุกคนตัวนั้นใหญ่อีหลีแต่ว่ามันเป็นพันธุ์เอามาแต่ไทยนะมันตัวใหญ่
แต่ว่า ปีนี้บ่ได้พันธุ์ใหญ่เรา
ปีนี้บ่ได้พันธุ์ใหญ่
ไปไทยบ่ได้
<laughs> จับแม่จับป่า บ่อยากว่าเอาขี้ดินใจตาบ่ให้มันเห็นหุ่ง โอ้เป็นตากล้องยากๆพี่น้องถือโทรศัพท์มาเนี่ยเป็นตากล้องยากอีหลี บ่ได้เอากล้อง GoPro มา <laughs> จะแปรจับปลาสองมือ <laughs> ทีมงานไปยังไปเอากระสอบอยู่
บ่ไปลากให้มันเป็นไง มันคือกระดอด
ยังได้อีกแล้ว
จับดูดึงขึ้นดู
ตัวที่หก
หาบ่ดิ
ตัวที่หกตัวนี้
จักโตแหละ
หก หกจักตัวแล้ว
ปลานนจันทร์ได้หกปลานิลได้ตัวหนึ่งเป็นเจ็ด
บุ่มเลย
ขึ้นไปดูไอ้เต้าละ
หกตัวก่อน
ปลานนจันทร์ได้หก ปลานิลได้ตัวหนึ่งเป็นเจ็ด
หกโต
ว่าเขาห้าวแล้วแล้วมันพ่นมันดูดดินเลยนะมันมันมันแล่น
ปลานวลจันทร์ได้หกตัว ได้หกตัวแล้วแต่ว่าตัวใหญ่ได้ประมาณจากตัวสี่บ่ ตัวหน่อยสองตัวใหญ่สี่ ปลานิ่นตัวหนึ่งทุกคน
มันหาเจ็ดโลหาหกโลเอง
ปลาน่ะมันตัวใหญ่อีหลีเหรอ
ปลาดู ปลานั้นเจ็ดโลแปดโล
ถ้าอันเขามีน้องทรายใหญ่แบบนี้นะพี่น้องบ่แม่นสิว่าซื้อปลามาแล้วได้กินนะคันเป็นพันธุ์ปลาแบบน้อยมันก็บ่ได้กินมันบ่ใหญ่จักเทื่อเป็นปลาหัวโปนั่นเด้ แต่ว่านี่แบบ
ปลาปัวแต่ก้นก้น
มันเป็นพันธุ์แบบเราว่าเรามาแต่ไทยเราไปซื้ออยู่ไทยมันไปไทยบ่ได้แล้วมันปลามันบ่ใหญ่ปลาพี่น้องเราเนาะส่วนหลายปลาจีนกับปลาหยังก็
หัวหน่อย
ปลาจีนปลานวลจันทร์
ปลาจีนปลานวลจันทร์หยังมัน ตัวมันตัวน้อยแต่ว่าปลานวลจันทร์นี่เป็นปลาที่เราบ่ปล่อยเนาะเราซื้อมาแต่ไทย
มีหลาย ปลานวลจันทร์น่ะมันแซ่บ
แซ่บแล้วก็พันธุ์มันใหญ่มันก็สิใหญ่มันกินแล้วมันแซ่บแต่บางพันธุ์แบบมันบ่ใหญ่น่ะสิเป็นหัวโปนั่นเด้ตัวน้อยหัวใหญ่เด้
เออเออคิดออกหัวหัวเนียนหัวใหญ่ๆแต่ตัวน้อยๆนะ
อืม ตะกี้นะเฮาบ้านเฮาน่ะเขา <coughs> ขวมไปซื้อเอาอยู่เขมราฐ
ปลาหัวใหญ่บ่ เออเก็บมาได้ เฮาก็เคยไปซื้อทุกคน
จีนใหญ่
เอาเอาเอาบ่
จีนใหญ่บ่
ตัวใหญ่เยอะ
อ๋อ
เอารถมาสั่นเอารถทำ
เอาบ่ เอาบ่เอาเอาเอามาเบิ่งเอาเอารถ
ได้ก็ได้ ได้ก็เอารถ
เอารถ
ขาดเบ็ดขาดไปหมากหนึ่งนะ
ปาด
สำคน สำคนน้อย ซ้ำซ้ำไผเกาะซ้ำกิ่งแก้วได้นี่เกาะ
ใหญ่กว่ากินแก้วนั่นเลยนะ
ใหญ่กว่ากิ่งแก้ว เขาจับมันสิบ่หลุดมือบ่
มีค่ะเอาขี้ดินใส่ก่อนมีเอาขี้ดินใส่ก่อนมี ขี้ดินใส่ก่อนขี้ดินใส่มันทั่วๆมันจังจับง่ายถ้าเฮาจับหล่นแล้วมันมึน เออ
นี่
ขี้ดินใส่ก่อน
วิธีจับปลา
เฮาว่าได้อยู่สองโล
หาเห็นบ่ เอาขี้ดินใส่เอาขี้ดินใส่หลายๆ
ทุกคนมาสั่งกิโล เคาะวิธีหมอบปลา ไปว่าแต่เอ็ด ว่าแต่เอ็ดเหรียญแล้วมันสิหลุดมือเนี่ย ว้าวปลาจีนใหญ่
ตอน
บอมฝุ่นหาจับหัวมัน
ตะยาน
อันนี้บ่แม่นจับปลาสองมือจับปลาสองคนจังอยู่
จับปลาสี่มือ
เหนื่อยไปเป็นไงเอาไปตึกกินอ่องรวมแบบนี้นะได้หลายนะปู้
มันบ่ได้ลงร่วมทั้งใด
น้องรวมบ้านเฮาบ่ได้หลาย
เออมึงลงไปหันแล้วมึงสิลงน้องเลย
แล้วมันตกหนอง
บางคนสิตกน้อง
อันแปะๆน่ะไหลเลย
แล้วบางคนสิตกน้อง
เอาหวานใจเด้
แฮเรามันห่างอยู่ ปนิน
เออปะนี่น่ะเขาไปอยู่ในโกน
บัดมือมาแล้วก็มาแล้วนี่ร้อนเนาะบัดมือบ่มาแล้วเฮ็ดได้ก็บ่ได้
เหมือนละใจฮ้อน
ไปจี้กินข้าวปลานิน แซ่บเดี๋ยวปลาน้องก็เขากินมื้อนั้นแซ่บ
เออสินมันแสบเนาะเฮาปิ้งมันน่ะนะ มันมันสิช่วยคือ
ๆสิกหัวดูๆเป็นหยังดอกผมปกตาจะน้ำใหม่จีแทงตาย
เจ้เอาเจ้าก็ถือคน
เอาเลยเอาดิ ซื้อมาแล้ว แม่เราน่ะยอดแต่โค พอบ่ พอแล้วบ่เกาะ
พอแล้ว
พอแล้วว่าพอแล้ว
ย่อมึงด้วยพี่อ่ะย่อมึง พอแล้วบ่สิ
เอ้ยหมอจะเกือบ น้อยนึง
อย่า
สโลโมชั่นพวกเอา เอาหนาลง
มีแต่ผู้แจ้งแล้วตกน้อง
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ปลาน้องนั่นอะไรทุกคนมีผู้ให้ราคาหลายหลายเขาอยากตึกเอาแบบตึกเบ็ดนี่เนาะบ้านเขาเออตึกเบ็ดบ่ก็
แม่น
ขายล้านหนึ่งแล้วเราบ่ขายพี่น้องล้านหนึ่งแล้ว
ว่าแบบว่าเขาสิมาเสาตกปลาเบ็ดขั้นหนึ่งต่อหนึ่งล้านหนึ่งต่อมือหนึ่ง เราอะ <laughs> บ่ขายเพราะว่าปลามันหลาย ล้านหนึ่งก็ประมาณสามพันบาท
เบ็ดคันหนึ่งต่อเบ็ดคันหนึ่งมาเหมือนมาบักหลายคนเนาะ
เบ็ดคันเดียวแล้วมาหลายคนกับหมู่เข้ามาดินน้ำซื้อๆนะ
แต่ว่า
เขามากินนี่เลยแล้ววะ
เออ
ทั้งมากินทั้งอันมาอันคิดเลย
มันแบบมัน ช่วยจะได้เนาะแบบเขาเจ้าเคยชิดเบ็ดแบบมืออาชีพบางเทื่อเบ็ดคันเดียวก็ได้เต็มทางรถจะมีหั้นนะ
แบบเป็นกระสอบมือเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าเอาติดสิ่งเดียวปลาลายคือจังซี่มันหุ่มหุ่มเข้ามากับปุ่มลงวัดเอาปุ่มลงวัดเอาวัดเอาอยู่ตลอดได้ตลอดเอาหว่านหัวอาหารลงไปหล่อมันแล้วเราก็ปุ่มลงมันก็ดึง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 หลดได้ปลาบ่ได้ยาก
อันนี้จุกแล้วทุกคน อือสินมันอะหอมหรือเปล่าเฮาจีน มันดึงบ่ได้
จุกแล้วก็นั่งมา
พี่อ้ายมันดิมันบีกินมาแล้วมันฮ้อน
จุกแล้วก็นั่งมา
มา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 จุกแล้วตัวนี้นะยังดิบอยู่ตัวนี้นะ หัวมักใหญ่หนึ่งหัวแล้วนะ ตาน้อยๆหนึ่งหัวใหญ่เนาะปลาจีนนะตาหน่อยหัวใหญ่
จีปลาจีน
มาจีปลาจีน
เบิดเบิด
มาแม่
ไปกิน เอาเอา เราไปกินน้ำ ชิมอยู่จักบาท
อืมแต่บ่ใส่บ่ได้ใส่เกลือจังแซ่บ
อืม
สินมันหวาน
มาได้กินปลานำกันทุกคน อืมเนื้อมันโอเคเนาะปลาน้องแซ่บเลย
คันใส่เกลือนี่แซ่บได้
เนาะ
อืม
บ่ค่ะก็ดูถ่ายโทรศัพท์ เดอะแบกเอาคือคือหมอไพ่นี่
เอาไงต่อ
บ่ได้เอากล่องโกโปรมานำ
แบกกับบ่เป็นหยัง
บ่เวลาเราถ่ายโทรศัพท์นะเราสิแนมเบิ่งอันจอหลายกว่า กล้อง ตา
โอ้หล่อไปข่าวโทรศัพท์เอื้อย นั่งเกลือปลาวิทย์เนี้ยครับ
มื้อนี้ก็เฮิงเนาะมื้อนี้ก็
มื้อนี้เฮาแบบเฮาบ่พาเอามันก็เลย นั่น
อืมแซ่บอีหลี
ขนาดว่าบ่ได้ปิ้งปลาใส่เกลือเด้ บ่ได้ปิ้งนะเขาเอา
ให้มันคนนี้
อ่ะกินกินทุกคน บ่มีติบข้าวบ่มีแจ่ว
เมื่อกี้เมื่อกี้
แซ่บอยู่เลย ชิ้นมันหวานเนาะ
เอาแล้วเจ้าไว้ที่ข้าวเอาขึ้นนี้อีก
ไปก่อนเลยนะไหน ไปก่อนเนาะ
หมูทุกคนอ้าแขวอันนี้บ่แขวหมูตัดนะ
ไปก่อน
ใช้อ่านดู
ป้าไม่ใช่
เนี่ยสะ มันคือมีแขวสะพี่อ้าย
มาแขวมันมันมันหมูป่า
เหมือนหมูป่า
เอาไปใส่ไปหอยคอแล้วยิงเขาดูเขาจะลองแขวหมูตัน
เออ
ใส่ไปสู้กูปง
เรียกแขวมันงามๆนี่มันอ่ามึงเลยนี่นะ
แขวมากเลย
ให้มันอ้าปากดูเลยแขวมันงามๆแต่
เซียวเซียวอ่านปลาอยู่เซียว
ตัวเทิกเลยนะ
หัวบักไงนะ
ไหนดิ
เราก็เฮาอยู่
เอมี่เอมี่เอมี่อยากมาไหน
มันย่านเลย
มันบ่เคยเห็น
ป้าตัวบักใหญ่เนี่ยมันบ่ตุ้ยแต่ว่ามันตัวยาว อุ้ยจักพวกไปดิ
โอ้มีวิธีมีวิธี
มีโมเมนต์แบบหนาหักอีก
เออลูบหลังมัน ลูบหลังมันลูบลูบทางหลังลูบหลัง
เออ
เอา
ลูกทอกมันหมูจะมาลูกทอก
หลุมทองน่ะ
เอาซูนแกค่อยนี่ก็ลงเนาะ
เออเหยียดขาแล้ว
ไม่แต่แบก มันยังคือมันคือหัวนั่นนี่บอกมันเป็นสัญชาตญาณของมันเนาะแบบว่าเฮาแพงมันสิว่า
หมูพันนี่เออเอาใกล้ก็บ่ได้ <laughs> กูกูแค่นี้คือสิโดดสวน
ไปแล้ว ใหญ่ ไปสั่งกิโลปลา
มันอัน
ว่ายนอนกันนอน ลูกวันนี้นะ
ได้ได้คำตอบ
มาสั่งมานักไปของ
อะไรคือไปฮอดพุ่นแล้วเราบ่เล่นก็ได้ จักโลก็
โล
อะโก้ยสมเราว่าบ่ฮอดสิบไปเลย
เจ้าคือดาวแม่นแท้
ขนาดมืออาชีพเลย
ตัวลง
สิบโล
โลโลเท่าไดพอ
แปดโล
โต๊ะหา
เออโลละสหาเนาะ
ห้าแปดโลเท่าไหร่ก็ประเทศยังดอกอันพวกผู้หญิง
สี่เจ็ด สี่เจ็ด
สี่สิบเจ็ดซิงออนอันนี้นะ เอ้ยซิงเหมือนซิงออนซิงธรรมดา ของสะพรน่ะปาดเก้าสิบแปด หาสิบเท่าไหร่กับพร
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดสะพรกับตัวเบาๆนะ
นักมันเกิด สี่สิบหก
ทางหน่อยก็อีลอย
ธรรมดาของสี่สิบหก
อ่ะถือกล่องให้ดูฮะเท่าไหร่
สั่งกันกับเฮาเออติอันเฮากันตะกี้กันตะกี้ห้าสิบบ่ได้เฮาแต่นี้นะมันจะ ห้าสิบสามห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
ซ้ำกันสิ่งปกติ
ก็สิ่งปกติมื้อนั้นน่ะสิ่งน่ะลุงเราขายหมูแล้วเราปรับให้มันอ่อนเนาะ ห้าสิบห้าผมเกิดมาบ่เคยมันนะห้าสิบห้าเกิดทุกคน เราปรับให้สิ่งมันแข็งเอ้ยมันอ่อนแมันบ่ อันนี้สิ่งธรรมดา
ธรรมดา
ปะ
แตนกันเป็นแตนกราบเลยนี่
ยังฮอดเที่ยงนาแล้วทุกคน แดดแห้งเลยมื้อนี้วันน่ะมันเมื่อวานนี่หนาวมื้อนี้น่ะแดด
แดดสงัดอิงติ่งอยู่แบบ หากแต่ว่าตอนเช้าตอนเช้าตอนกลางคืนน่ะหนาวแรง
จนแสบเบิดละ เออตายรถบัดนี้
เกี่ยวหัวชนเผ่ามายา
อืมมาฮอดเที่ยงแล้วก็ปิ้งแล้วทุกคนอ่ะให้สะพรปิ้ง บ่ได้ถือกล่อง โกโปร มาถ่ายคลิปยากยากการเฮาคิดว่าเฮามาแล้วสิไปตึกแฮอาหารแล้วก็สิเมื่อ บังเอิญว่าเซียนเบ็ดแบบนั่งซิดตีแบบเห็นปลาเนาะ
อืม
เห็นปลาว่าอะไรนั่งซิดเป็นชั่วโมงบ่ได้เทื่อแล้วก็เลยลงตึกพอตึกแล้วบ่ได้เมื่อเขามาซิดเบ็ดพี่ต่อแล้วว่าเที่ยงเราอันอ้ายน่ะเราเขาบ่ฮู้ว่าเขามาเขาก็เลยบ่ได้นึ่งข้าว <laughs> นะพี่น้องข้าวเราก็เขาก็กินหนึ่งแต่ทอครอบครัวเขาแล้วมันเบิดนะ
เพราะว่าเขา
บ่แม่นความผิดของไผเด้ความผิดของเฮาเอง
บ่กับอันเขาจะเอาว่าไปกินดองแต่บ่ได้กินข้าวอยู่เฮือนแล้วเขาเจ้าก็เลยบ่นั่น
เออ เฮานี่แหละมารบกวนเขา เป็นอย่างนั้นทุกคนซ้ำเตาแล้วก็ถ่านนี่ก็เปลืองบ่แห้งแล้ว <laughs> มื้อนี้มารบกวนเขาแต่ว่าพี่อายเราพามานะไปแล้วบ่เกาะสองคนนะไปซิดเบ็ดปลาคอพุ่นน่ะเพิ่นมาหันได้บักหลายเนี่ย ป้าที่เฮาน่ะลืมอย่างหนึ่งทุกคนงานแต่งบอกก่อนเฮาลืมลืมคักลืมแน่ ลืมซื้อเบ็ดเป็นของขวัญเพิ่น ซอยดอง
เออว่าลืม
เอาเบ็ดพันหนึ่ง
ลืม
เออซอยดองไปเกาะ ตาย
วันเกิดฉันนะ
วันเกิดบ่บ่มันบ่คักเท่าเอาเบ็ดซอยดองนะวันเกิดยังบ่ปานใด แต้มมาแล้วขึ้นเลยไป อ้าบรรยากาศในเถียงเขาน่ะดีเนาะมันเป็นห่มม่วงมันเย็น
เย็น
ประเทศยังดอกเขาอยู่น่ะรับเบิดมื้อ แต่ว่าเขาจะปลูกมัน
มาเด้อทุกคนกินข้าวยุบเออ
เออกินก่อนปะ หิวเด้
มาเด้อทุกคนกินข้าว
มาเด้อทุกคนกินข้าว มาเด้อร้อยกินข้าว มิว มิวหรือเมียวบ่ มิวบ่ มิว กินข้าวเด้อ เปลี่ยนไหมเขา
แลนป้าเอง
แล้วขอดเข่าให้แล้วร้านแล้วขอแล้วก็บ่มีแล้วขอดก่อน
บ้านไปเองบ่แม่นไป
คือกันเนาะบ้านเขาเจ้าบ่ขี้ถี่ มันกินบ่ กูกินก่อนกูกินก่อน
เขาไปใส่อย่างเงี้ย
พากินปลา มาน้อย
อืม
เพราะว่าข่อยกินข้าวมันมันช่วยนี่ จักโมงวะ
นอนตั้งแต่กินวังไปแถวสิบโมงเขายังหิวเลย
อ้าวเพิ่นบ่เพิ่นบ่กินข้าวเฮาก็กินข้าว
พอมันสุกแล้วก็น่ากินอย่างนี้นี่เองปลานี่นะสิมันสิหวาน แต่ว่าก้างนี่โคตรหลายเลยปื้อ
คือกันกับปลาจีนอะ กลางมันอะ
ปังจัง
จังจัง
อันนี้เขาปังจังปังจัง งามบ่เลย
แบบเนาะ
<laughs> เบิดแล้วทุกคนแซ่บกว่าหมู่แม่นหัวปลามันมันแต่
เป็นใครกับหอมได้บน
อืมหัวมันน่ะแซ่บ
ใครขึ้น เพราะมันหอม
เหลือตัวหนึ่งเอาไว้ให้อันอ้ายกับน้องชายพี่อ้ายแหละ เจ้าของเถียงเขาเจ้าบ่ได้กินนำมีน้องผู้เดียวนะเพิ่นนั่งเผางัวแซ่บอยู่เลย
แซ่บ
คืออยู่หั่นละกล่องประมาณมันเบิดแล้วล่ะเอ้ยจังสิปิดกล่อง
บ่ยากบ่ยากเท่านี้ก็มีอยู่
ตอนนี้ก็เบิดไว้แฮงแล้วสินะอืมเนาะการที่เราอยากรู้อย่างนั้นเน็ตก็บ่รู้ซ้ำอ่ะทุกคน เดี๋ยวสิผักแหนหัวปลากันเนาะแป๊บนึง
ขึ้นสมองซะเนาะ
อุ๊ยสะบะสะบะปิดทุก
อีเลยนะแม่มันย่างไปบันเทิงเลย
แม่ไปกินซีน
เอาอย่างมาเลยบ่
ไว้
ประตูประตูนั่น
ฮะ
มันหัวกับบ่
ประตูวัดนะ มันหัว
เสร็จไปที่เหี่ยมหอเนาะทุกคน บ้านเฮาเอิ้นน่ะถวายสังฆทานพระเขาเนาะปลาที่เฮาซื้อมาเมื่อวานนี่เท่าใดก็หกร้อย
เบิดหกร้อยบาท
หกร้อยบาททุกคน
เบิดพอดีหกร้อยบาท
เมื่อวานนี่บ่ได้บอกจบคลิปพี่น้องซ้ำเฮามาค่ำเนาะทุกคนแบบไปแวะซื้อน้ำกินน้ำอยากจนค่ำจนมืดเลยเพื่อจะมาเฮ็ดหยังแล้วก็จนแบบ จักโมงวะประมาณสองทุ่มเกือบสองทุ่มแล้วพี่น้องมันหลายอย่างก็ดอกกระเดียเนาะไปก็ไปค่ำหลายอย่างหนึ่งไปกับอันน่ะบอกเกาะกับอ้ายเพิ่นน่ะแบบ พวกอันนี้นะผีเวทเขาสิงหยังแบบนี้ทุกคนบ่เลยประจักษ์มาเฮือนมาซานเนาะ <laughs> ไปแล้วทุกคนขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราสิออกเดินทางไปแต่ละทุกคนเบิ่งแต่งตัวสุดสุดยังบ่ได้แก่อยู่ <laughs> บ๊ายบายโตขึ้นใหญ่ก็ใส่เสื้อตัวนี้